รถขุดนำเข้าไม่เคยใช้งานในประเทศไทย วันนี้นำเสนอ รุ่นใหม่นะครับ แบรนด์ Hitachi ZX 38 UJ2 ตัวนี้รถนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลย สวยๆ แบบนี้นะครับผมมีมาให้ลูกค้าจับจองกันเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้นะครับเป็นรูปแบบหลังคา Offset Boom แท็กยางใบมีดมีมาพร้อมนะครับผม ใช้งานมาไม่เยอะครับ คันนี้ใช้งานมาน้อยมากๆ มาดูที่ตัวบุงกีกันก่อนเลย บุงกีสภาพสวย หนาๆเลย แล้วก็ฟันมาในรูปแบบฟันสี่ซี่ บุงกีใช้งานได้ยาวๆเลยครับ บุงกีใบนี้ มีตะขอเกี่ยวยกของให้ เรียบร้อยหมดนะครับ สลักนะครับ 35 มิลนะครับ ลูกค้า สลักสวยเดิมจากนอกไม่เคยใช้งานในไทยเลย มาในรูปแบบลายไปปิ้งนะครับ ออปชั่นเสริมนะครับ สามารถต่อหัวแยกหัวสว่านให้ลูกค้าได้หมดทุกฟังก์ชันนั่นเอง อาร์มยาวสวยๆแบบนี้นะครับ ตักขึ้น 6 ล้อยกสูงสบายนะครับผมโลโก้ Hitachi สีก็เป็นรูปแบบสีประจำ Hitachi อยู่แล้ว มีการ์ดกันกระบอกไฮดรอลิกมาให้ลูกค้าเรียบร้อย สายไฮดรอลิกยังสวยๆ ใสๆนะครับคุณลูกค้า Offset Boom คืออะไรนะครับ คือตัวนี้นะครับสามารถพับทางซ้ายพับทางขวาได้ทำให้ลูกค้าใช้งานคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ในการใช้งานในที่แคบได้ดี ในส่วนตัวรถนะครับมาในรูปแบบทรงกลมนะครับ ซึ่งความกระทัดรัดความคล่องตัว ได้เปรียบมากๆในงานที่แคบต่างๆ นี่เลยนะครับผมแท็กรูปแบบแท็กยางนะครับ แท็กยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับคุณลูกค้าแท็กใหม่มากคันนี้ ซื้อไปใช้งานยาวๆครับสำหรับแท็ก แล้วก็เฟรมช่วงล่างสวยๆไม่มีขาดใดๆทั้งสิ้นครับลูกค้าหนาๆตัวเดินเดิมๆเลยครับผม ในส่วนของด้านข้างตรงนี้ก็ สีสวยเดิมนะครับจากนอก อันนี้ก็เป็นตะแกรง หม้อแบตเตอรี่ ตัวนี้นะครับผม ถัดมาดูที่ใบดันกันบ้างนะครับใบดันสภาพ สวยเดิมนะครับผมสามารถดันดินปรับพื้นที่ต่างๆได้ แท็กยางก็ สวยๆเลย สภาพใหม่ เฟรมสวยทั้งสองข้างครับ ถังน้ำมันดีเซลนะครับเป็นฝาสแตนเลสดีมากนะครับตัวนี้ไม่ขึ้นสนิม เบาะไม่มีขาดใดๆทั้งสิ้นครับคุณลูกค้า คันโยกนะครับสั่งการด้วยน้ำมันซ้ายขวาขับนิ่มขับง่ายทั้งสองข้างตัวเดินหน้าถอยหลังซ้ายขวา คันนี้เลขไมล์ขึ้นอยู่ 3,900 กว่าชั่วโมงนะครับ 3,900 กว่าชั่วโมง เป็นรถขุดอีกหนึ่งคันที่น่าใช้เลย เครื่องยนต์คันนี้ เครื่องใช้เป็น Isuzu ครับ3สูบครับ เครื่องสวยๆเลย แห้งๆ นิ่มๆ ปั๊มไฮดรอลิกรูปแบบปั๊มนิ้ว นี่ครับหม้อแบตทางขวา โช้คนะครับ เป็นแบบโช้คนะครับ ฝากระโปรงเบานะครับ ฝากระโปรงเป็นแบบเหล็กด้วยนะครับ ทนทานนี่ดีเยี่ยม ดีไซน์สวย มีรูระบายอากาศ 3-4 ช่องเลย ด้านหลังระบายอากาศได้ดี สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ คันนี้ 38 นะครับผม ขนาด 3.8 ตัน ราคาขาย 299,000 บาทเท่านั้น 299,000 บาท จัดส่งฟรีถึงที่หน้าบ้านลูกค้าเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม จับจองได้เลยนะครับผม ฝ่ายขาย 0616960160 0616960160 ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ